ที่นี่ที่บ้านกันหาชาลูกกั้บ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล วแม่ละพอตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
โลกเมือง กำลังที่โลกเมืองที่มาท่านนายก
ปาด
ที่มีสะพานเตรียมพร้อมพี่น้อง
พาพี่น้องเขามาเบิ่งความสวยความงามลูกเต่า
แต่ ไม่ ในของตาตั้งขบวนแห่ก็คือเอา
ปา ด ตุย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 
ระยะทาง ข้ามหนองอุ่นบ่ละครับ
สวยอีหลีพี่น้องสวยอีหลี
สะพานส้นโล
สวยอีหลีสวยอีหลี
ทางไปบ้านจันโยกับประมาณสัก ร้อยสองร้อยเมตรนี่แหละครับ ให้หาได้เฮมา ขบวนกองเงา
มางามแต่ลูกว่าพากันแต่งตัวงามแต่
บุญ พระเดช บุญมหาชาติบ้านหนองอุ่นปีนี้
ซ้อนคัก
ยิ่งใหญ่ครับ หมอลำกับคณะใหญ่ครับ
งามคัก ทีม
คณะ
แห่พี่น้องทีม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ลูกเต้า แต่งตัวสวยๆงามปฏิพากันไปแห่มาสวยแฮงแต่ลูก
มา จ้างสองแสนแปดหมื่น พี่น้อง
แม่บ่อัดซ้อนแท้
บ้านใกล้เรือนเคียงตัวสารทิศเป็นกาได้ยินข่าวว่าบ้านหนองอุ่น
ลง YouTube ตอน ตอนแรกที่ว่าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะอยุนาฮะ ที่เป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ
เอาบุญพระเดชบุญมหาชาติ
แม่นกันอันแต่ว่าตอนนี้บ่ลูกลูก
กลางวันเป็นสาว
ยิ่งใหญ่
สวยแฮงอีหลี
กลางคืนเป็นผู้ชาย
ค่ะ แม่ถ่ายลง
แม่
YouTube ด้วยลูก
แม่กับพ่อหนูไม่รู้ค่ะ
อ่าเออ
ว่าเป็นแบบนี้
เพิ่นสิรู้เพิ่นสิรู้ตอนนี้ล่ะ
หนูติดตามช่องอยู่
เออช่อง
ช่อง
ลำเภาตะ
หมอลำแม่ลำเพายังละ
แต่ประเทศจะตั้งขบวนแห่เพิ่นจังฟ้อนมาแล้วครับได้มาเงิน
ลำเภาตะลุวันพาเพลินลูก ช่อง
ฟ้อนไปฟ้อนใจไปตั้งขบวนทางหนองอุ่น
ช่องอะไรคะ
คือบ้านหนองอุ่นมีหนองก็คือหนองมูล
ลำเภาตะลุวันพาเพลินลูกเอ อ
ก็สิไป
ซ้อนขากงามเมียง
เพื่อน
อ่อนซ้อนอีหลีเด้อ งามหลายลูกงามหลายงามหลาย
พระ เวสสันดร
อ่ามื้อนี้ล่ะพี่น้องเฮา
นางมัทที เพิ่นก็ยึดตาเพิ่นก็เชิญเข้าเมืองแห่พระเวทเข้าบ้านเข้าเมืองล่ะพี่น้อง
โอ้เป็น อาหารตาอีหลีเจริญหูเจริญตา เพิ่นสิแห่พระเวทพี่น้องเพิ่นสิแห่พระเวทเข้าเมือง
อ่าเพิ่น
เพิ่นสิแห่พระเวทเข้าเมือง
กับท่านไปหมดแล้วท่านจ้างท่านมาท่านโลกท่านเรือ
พาพี่น้องเก็บบรรยากาศแต่ที่แรกพี่ละ
พระเวสสันดรเนาะ
เก็บบรรยากาศไปแต่ที่แรกพี่ละ
อ่านี่เพิ่นก็สิเข้าเมืองเขาก็ไปเชิญพระเวทเข้าเมือง กันนครไปละครับ สิไปแห่พระเวทเข้ามา
ซ้อนคักซ้อนคัก
พระเวทกับนางมัทที กับปีนี้ ยังไม่ต้องแทนครับเรื่องแทนยังไม่มีนักเริ่มปีใหม่ เอาท่าน ไปก่อนครับที่นี่ไปท่านก่อนครับขบวนแห่ ของนักวิทยามหาวิ่ทยาลัยมหาสารคามครับพี่น้อง
อา ถ้าเบิ่งลูกเบิ่งเต้างาม
ยังมีแผนประชาสัมพันธ์แล้ว พี่น้องอยู่ในบ้านก็เตรียมมาเลี้ยงตัวกันนะครับเด้ออาบน้ำแต่งตัว
แม่ทายไว้แน่งามให้ แม่ทายไว้แน่งามให้พากันงามให้
นางงามปาแป้งแต่งตัว
กันงามให้
ออกมา แห่กันครับ
<laughs>
ขณะนี้เวลาก็คือ
ปาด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 อยากเก็บบรรยากาศไว้เบิ่งพี่น้องเก็บบรรยากาศไว้เบิ่ง
สามโมง สิบโดยประมาณนะครับ
ลูกสว งามมาก
ให้ออกมาพร้อมกัน
อันนี้กำลัง
ที่วัดนะครับว่า
สาวนางงามเอ้ากำลังออกมาสอนมาร่วมกันพี่น้อง
ที่บ้าน
อ่า
เตรียมนั่นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบต
บ่แม่นสิ
แต่ผลว่าจะเพ
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้พี่น้อง
ครับทุกอย่างเนี่ยครับออกมาพร้อมกันชาวบ้านผู้
บุญ แห่พระเวท ครบรอบปีมายามใดจังค่อยสิได้
เฮา ออกมาเด้อมาเฮียพระเดชเขาเมืองเขาบ้าน
ครบรอบปีมายามใดจังค่อยสิได้เบิ่ง สาวงามเฮา
ครับ ที่จ๋าเป็นจ่าพร้อมแล้วเป็นหน้าทาให้แล้ว เอาแค่นี้ เอาแค่ไปเงี้ย แค่ออกมาพระคุณเจ้าก็
นี่คือ สีสัน สีสันซุมื้อนี้พี่น้องนี่คือสีสัน
นิมนต์เด้อนิมนต์เด้อพี่น้อง
สีสันของทุกวันนี้
ขึ้นมาขึ้นหนังเตรียมครับ
คือสีสัน ถ้าบ่มี
เวลาก็บ่ค่อยพากระแสน้ำก็บ่ค่อยไหลครับ
ถ้าบ่มีสาวสาว ก็บ่มีสีสัน
เดินไป
แต่นี่เขาเอิ้นสีสันอีหลี
พูดข้ามคณะศาสนา
สีสันสีสันสีสัน
ให้ไปแห่มาหมู่บ้านแล้วก็
สวยงาม
เด็กที่ดู ครับ แห่เสด็จของเมืองกันอันดับแรกผมจะไปเทศมาไล่เมืองมาไล่ก่อน ครับ ประการ จะเริ่มไปเป็นแม่น้ำไม้
มันหยังบัดนี้
กับสองแสนจอกนี่ละไม่พี่น้องไม่ได้เบิ่งกันครับนี่
โอ้ แตกต่างกันบ่กับบางหนึ่งนี่
สองแสนแปดหมื่นครับ
โอ้ยน้องโอ
หลายรถจะเต็ม
้ยน้อง
วัดอะไรนี่ พี่น้อง
เอาว่าจังซี่บัดนี้ก็มีผัวอยู่ตินี่เอ้โอ้มีผัวอยู่ติ
เออมามาเด้ อพี่น้อง
<laughs> โอ้
พี่น้อง
ย
บ่เคยเห็นแปลกหูแปลกตา
คนละภาคนะฮะ อืม
นั่งเล่นคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
โอ้เอาเฮ็ดไป เฮ็ดไปก็เฮ็ดไป ไอเตียมันสวง
นี่จะพระสวยงามพี่น้องแต่งตัวเอ้ยบ่เคย
ไอเตียมันสวง <laughs> โอ้ย อืมไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าดูมาอ่อนซ้อนลูกเต้าแต่
พ่อเคยเห็น อันนี้ก็พูดดีๆงามๆครับ
อ่อนซ้อนแห้งอีหลี
งามหลายวัน ครับ
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูป สาม มึงอายเขาเจ้าบ่ มึงก็แต่งตัวบ่โอ้ยมึงขี้ไล่ไอ้หลีที่สามเนี่ย ไปแต่งตัวฟ้อนหมู่ไป ไปแต่งตัวฟ้อนน้ำหมู่
สโนน้อยเรือนงาม ได้ปะ ไอ้ว่าผู้จัดการเมื่อไปลงคน
โอ้ผู้โอ้ผู้โอ้มาเอิ้นเจ้าไปลงคน โอ้ยเนาะ
มันนอนรถหัวจะหอดสิบเอ็ดโมง
อ่า อืม อ่ะ
รถบัสไปหอดสิบเอ็ดโมง
อืม เดี๋ยวนี้ พี่น้องป้องป่ายเฮาก็กำลัง เอา
ไปที่หลับภูผาไปล่ะ
ลูกเต้าก็กระตั้งตอดแตดตอดตอดตอดแตดแตดเข้ามา น้องชมพู่กับน้องแคนดี้พุ่นไปนั่งน้ำแม่พุ่นก็ได้ เอะกะเอะ <laughs> อย่าพุ่นก็ได้ลูก อืมไอ้เข้ามา ไอ้ปันได้สัน โอ้เนี่ย <laughs> หามาปันปันไปตั้งใดนั่นน่ะ ลูกเต้ากำลังเริ่มเข้ามาทยอยกันเข้ามาตอนนี้เพิ่นสิแห่พระเวทเพิ่นสิแห่พระเวทเข้าเมืองคนสวยคนงามกำลังเริ่มมาเต้ากันแล้วพี่น้องกำลังเริ่มมาเต้ากันแล้ว ก่อนที่จะไปนี่แน่อู้ขอ ขออนุญาตไทยนะเด้อลูกเด้อป้า จ้า อ่าอ่าช่อง ลำเภาตะลุวันพาเพลินลูก ลำเภาตะลุวันพาเพลิน อุ้ยอ่ะเติมพลังเติมพลัง จ้าเติมพลังก่อนจะไป ออกกำลังกาย กัน เชิญพระเวทเข้าเมืองเฮ็ดแห่พระเวทเข้าเมืองลูกเต่ามันตะพูดสวยงามอุ้ย อุ้ยอ่ะกินลูกกินกินกินอุ้ยอันนี้แม่อันนี้มันจะย่านแห้งนี่ เว้อ <laughs> อ่าสวยสวยลูกสวย อุ้ย อืมค่ะเบื้องเบื้องหลังลูก เบื้องหลังของลูกเต้าโอ้ยความสวยความงามงามอีหลีพี่น้องงามอีหลี
งามหลาย
งามหลายงามหลาย
มวนแท้แน่นอนไปติดตามชมตอนก่อน
แล้วก็เอิ้นเราเอิ้นว่าอ่ะ อาหารตาอาหารตาลูก อาหารตาเบิ่งแล้วมีความสุข
กีบก่อนมวนมวนพี่น้อง
ดูแล้วมีความสุข ความสุขมีความสุข
Amazing สารคามมาจากไหนลูก
จ้าลง YouTube ค่ะช่อง ลำเภาตะลุวันพาเพลินลูก จ้าลำเภาตะลุวันพาเพลิน
รับประกัน พร้อมมือบืนใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ พร้อมมือบืนนะ
มื้อนี้
เดี๋ยวบอก ฝากติดตาม
สาวงามสารคามเฮาสิ
ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ
ค่ะ
ความสนุกความสนานเยอะแยะมากมายเดี๋ยวรอชมติดตามกันนะคะ
ตอนหลาย
ตอนนี้ขบวนแห่พาเหรดกำลังพร้อม เออพยาบาลประกาศแล้วประกาศอีกให้แทบออกไปแห่พาเหรดเด้อ
<laughs> ไอ้นี่สาว
นางรับนางรับหนาเปียเบิดแล้วเฝ้าออกมา
<laughs> อันนี้เจ้าก็หนาเปี้ยแท้เนี่ย
อันนี้เปียเอเล่
เปี้ยแต่โดนแล้วนี่เปี้ยแต่มื้อเช้านี่
นอนนอนหัวแต่ตื่นเนอะแม่
แม่กับน้องหนอก็ตื่นด้วยกันน้องหนอก็ตื่นด้วยกัน มันก็ตื่นด้วยกัน
นอนหัวแต่ตื่นตื่นขึ้นมาปุ๊บไม่เห็นนางล่ำตกโอ้
<laughs> อุ้ยอ่อนซ้อนบ่ได้เห็นเป็นไปบ่ได้สิบ่อ่อนซ้อนเนาะ
แม่นอ่อนซ้อนทำเบิ่งบันนี้ภาษีมวนซืนบันนี้ภาษี
เป็นแม่น
ฟอน
แม
ขบว่นแห่บันนี้ได้ยินว่ามีกล่องยาวพร้อม
น แม่พระเวทเข้าเมือง แม่นค่ะแม่นค่ะ
ดนตรีสดเล็กๆๆ
<laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ตอนพี่น้องอ่ะอีหลาเร็วๆกินข้าวลูกเร็วๆ
กินข้าวกินข้าวสิได้
เดี๋ยวเอาเอากินลูกเออเออ
มาบ่นะครับเดี๋ยวนี้บ่มีห้องจองนะครับ
เอ้ย
เรื่องที่มาล่ำช่วง ประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับยาวประมาณจังไรเต็มไปมัดเลยนะครับ ทางหมอลำกับเตรียมพร้อมนะครับผู้ใดมีค่าขาดีๆนะ
พี่น้องเขาเก็บบรรยากาศเบื้องหลัง
เตรียมไปตามเลยว่าให้ฝนตกนะครับไม่ฝนตกก็ลำแต่ว่าให้มีลมนะครับให้ลำไปลำได้ฟัง
เบื้องหลัง บรรยากาศเบื้องหลัง พี่น้อง บรรยากาศเบื้องหลัง งามงาม
สถานนะครับเดี๋ยวนี้พี่น้องเขาก็
บรรยากาศเบื้องหลังก่อนที่สาวงามเขาสิไป
ต้องกินกันตัวน้ำอาบท่ากันแล้วนะครับ
ฟ้อน
เตรียมตัวอาบน้ำอาบท่า
งามๆใส่กลองยาวพี่น้องเขาได้เบิ่ง
มาหลายๆนะออกมาหลายๆเพราะว่า
รับชมกันพี่น้อง
งานที่นี่อาจจะลูกหลานก้อนให้ก็เป็นร้อยๆชีวิตนะครับร้อยๆชีวิตนะครับ อาจารย์ก็ยังผู้ที่เป็นโรงทานเด้อ ผู้ที่เป็นโรงทานอาจจะได้มาตั้งน้ำเมืองนะครับตัวนี้ให้มาตั้งไว้ทางที่ละทางอาคารอเนกประสงค์ เพื่อให้ลูกๆน้องหลานนักศึกษาเป็นได้รับได้รับบริการนะครับได้รับบริการ เดี๋ยวนี้ เป็นแจ้งตัวกันแล้วไปฟ้อนแห่ อย่างเต็มที่นะครับบางคนก็จะไป
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะเก็บเบื้องหลังบรรยากาศเบื้องหลังของน้องๆให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนน้องๆก็
เป็น บัดนี้นะครับรับบริการ รับกาแฟจากผู้ปกครองนะครับนั่งการนั่งก็ได้หลายตัวยุบ
สิไปฟ้อน อัญเชิญพระเวทเข้าเมืองพี่น้อง
ส่วนเขาเปลือกนะครับแต่ว่าเขาเปลือกเจ้า
อาคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินในเด้อพี่น้องเด้อฝาก
เขาเปลือกเหนียวก็ได้ เป็นบาลานบาลาครับเป็นร้อยสองร้อยเป็นยุบ
เป็นกำลังใจ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่ให้ความร่วมมือ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง